ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เรามาพบกับรายการนาทีชีวิตนะคะ
อืม
เราจะมาสัมภาษณ์กับสองสาว นิรนามนะคะของมหาวิทยาลัยเรากับสาเหตุการที่ไม่ได้เข้าสอบในวันนี้นะคะว่า ทำไมเขาทั้งสองคนถึงไม่ได้เข้าห้องสอบขอต้อนรับคุณหมิวกับคุณโกโก้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะให้ทั้งสองคนนะคะมาถกปัญหาชีวิตกันว่าเอ๊ะทำไมวันนี้ถึงไม่ได้เข้าห้องสอบแล้วเรามาสายกี่นาทีแล้วเรามีเหตุผลอะไรที่เขาถึงไม่ให้เข้าห้องสอบอะค่ะเชิญเล่าให้ฟังคร่าวๆดีกว่าเนาะเชิญค่ะคุณหมิวกับคุณโกโก้
อืม ค่ะก็วันนี้นะวันนี้เราสอบอิงใช่ไหมตอน9โมงเช้าซึ่งตามกฎเนี่ยมันก็เลทได้30นาทีถูกไหม
อ่า
อ่าเราก็เลยถึงมหาลัย9โมง33นาทีค่ะโอเคก็ผิดกฎใช่ไหมแต่ว่าในกรณีเนี้ยเราสามารถมองได้ว่าเออเรามีปัญหาอะไรมีความจำเป็นอะไรซึ่งพวกเราเนี่ยมีเหตุฉุกเฉินนิดนึงมีอุบิเหตุก็คือเพื่อนเราป่วยนะคะก็คือป่วยหนักอะอยู่ด้วยกันถูกปะจะให้ทิ้งเพื่อนก็คงไม่ได้ใช่ไหม
อืม อ่า อือหือ
อืมก็คือได้เข้าไปอธิบายให้อาจารย์ เขาเรียกอะไรอ่ะอาจารย์ที่
อ่ะอย่าพูดอย่าพาดพิงเดี๋ยวมันจะ
เป็นเขาเรียกว่าใน
คือ
ผู้ที่
มีตำแหน่ง
สิทธิ์
มี
อ่ะมี
อ่า
ตำแหน่งเป็นผู้มีตำแหน่ง
สิทธิ์อ่ะ มี
เออ
ใน
สิทธิ์ในการตัดสินทางนี้อะ
ใช่ใช่
อ่า
ค่ะ
ใช่
มีผู้มีตำแหน่งละกัน
คืออาจารย์ก็ให้สิทธิ์ในการอธิบายเหตุผลของเราว่าเออ
ใช่
อืม
เพราะอะไรเราถึงสอบไม่ได้นะก็อย่างที่บอกก็บอกเหตุผลแล้วเออค่ะเพื่อนป่วยเนอะก็เป็นห่วงเพื่อนก็เลยต้องไปแต่ว่าในกรณีเนี้ยเออมันมี
อืม
อะไรที่เราคาใจนิดนึงเพราะว่ามันไม่ใช่แค่เราที่สายถูกปะ
ให้อธิบาย
มี เพื่อนอีกหนึ่งคนใช่สายเหมือนกัน
อ่า โอเค
แต่เหตุผลเขากับเหตุผลเราเราคิดว่าของเรามันมีน้ำหนักกว่าแล้วเราก็จำเป็นจริงๆ
อืม
อืม
แต่ทำไมเขาได้เข้าสอบแต่เราไม่ได้เข้าสอบ
อืม
เขาบอกว่าเหตุผลคุณไม่เพียงพอ
ใช่
ฮะ
ไม่ใช่หรอที่ทาง
ใช่ใช่
แต่อะไรอย่าพูดถึงประเด็นนี้ดีกว่า
คือเอา
มันพาดพิงมากอ่ะ
เดี๋ยวบอกจำไม่ได้
ถามว่าพลาดพิงไหมจริงๆอยากให้รู้มากกว่าถ้าถามใน
แป๊บนึง
อืม
ส่วนรวมเลยถ้าเป็นคุณนะคะเพื่อนป่วยถูกป่ะโอเคอนาคตเราต้องสอบมันเป็นสิ่งที่เราจำเป็นเราเรียนอยู่ถูกป่ะเราก็ต้องสอบแต่ในขณะที่เพื่อนเราก็เป็นหนัก
อือหือ
บุตรชายน่ารัก
เออนอนจะตายอยู่ตรงเนี้ยเราก็ต้องเลือกชีวิตเพื่อนถูกป่ะแต่เขาบอกว่าเออคุณแม่ทำงาน
อ่า อืม
ทิ้งเอกสารไว้ให้เคลียร์แต่ก็มีคุณพ่ออยู่ที่บ้านแต่คุณพ่อไม่ทำทิ้งงานไว้ให้ลูก
ถามว่า
คุณ
ทำ
ความเป็นดีก็ไม่อยากไปหรอก
พ่อทำไม่เป็น
ใช่ เขาก็เลยต้องทำแทนคุณแม่
อืม
มันจำเป็นปะพ่อก็อยู่ทำไมพ่อไม่ทำ
เออเออ
แล้วทำจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ของเราพยายามไหนโทรหาเพื่อนสิคะโทรหา
โทร
พยาบาลก็คุย
พยาบาลโทรหา
พยาบาล
แล้ว
สถานพยาบาลซึ่งเราทำหมดคุยกับคุณหมอทุกอย่างแต่ทำไม
อืม
อืม
ไม่เชื่อคะแล้ว
เป็นไปได้จะให้จ่ายเงินให้ด้วยแหละ
ใช่
มีอีกอันนึงนะรุ่นน้องอย่าพลาดพิงนะคะว่าคนไหนแต่ให้รู้ว่าปี 2
ใช่
ใช่
ขาด
เหตุผลของเขาคืออะไรนะ
เข้าสายบ่อยมาก
เพราะว่ารถติดอ้าวไอ้เหี้ยบริหารเวลาไม่เป็นเหรอคะ
รถติดอืม ได้เข้าสอบ
ช้าไปกี่นาทีช้าไปกี่นาที
ช้าช้าไปกี่
ช้า
เป็น
นาทีคะ
ไป
เป็น
ชั่วโมง
สะ
ชั่วโม
ค่ะ
ใช่ค่ะแต่เรา3
ง
นาทีถามแบบโอ้โห
บอกว่า
อือฮึ
คุณช้ามากอ่ะโหที่ช้าเสียเวลากับคุณนั่นแหละค่ะ
แล้วมีคำหนึ่งที่อาจารย์เขาพูดมาแล้วเราติดใจมากบอกว่าเห็นไหมล่ะทำดีไม่ได้ดีมันทำไมอ่ะมันเพื่อนนะคะแล้วมันก็จำเป็นจริงๆใช่
อืม
อืม
ทำดีไม่ได้ดีทำชั่วสิได้ดี
ใช่
แสดงว่ามหาวิทยาลัยนี้สอนให้เราทำชั่วถูกไหมคะ
ใช่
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 อ๋ออันนี้คือประเด็นหลักของเรานะคะ
อืม แต่ก็ไม่ได้หมายถึงชั่วทุกคนไง
อืม
อืมมัน
อืม
บางที
แล้วก็ไม่เคยเข้าสายขนาดนี้ด้วย
เรา บางทีเราทุกคนอาจจะปิดทองหลังพระใช่ไหมคะแต่ว่าอย่างว่าเนาะปิดทองหลังพระทำความดีโดยที่ไม่มีใครเห็นนะคะแต่ในระดับนี้คือคุณเป็นอาจารย์นะคะควรจะ
ใช่
เขาเรียกว่าคุณเนี่ยมีความคิดที่ เป็น บุคคลที่เจริญแล้วนะคะควรที่จะแยกแยะให้ถูกนะคะวันนี้เราก็ขอ อำลาไปด้วย เนื้อหาเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวปัญหาเรามีอีกเยอะเดี๋ยวเราค่อยมาถกกันในโอกาสหน้าละกันนะครับวันนี้รายการของเราขออำลาไปด้วยคำว่า
ฝันดีค่
ฝันดีราตรี
Have a good
ะ
สวัสดิ์ครับบ๊ายบา
dream.
ย
จ่ายเงิน500ให้ด้วยนะ